อันนี้คืออย่างครับ ทำไมมันเป็นสีเขียวอะครับ
มันมีคลอโรฟิลล์
ชื่อของมันนะครับเนาะ บางตี้ก็ฮ้องแหนแดง แต่ฮ้องแหนแดงดีกว่าแล้วเนาะ ง่ายๆ เลยครับเนาะ ครับ ประโยชน์ของมันมีมากมายครับเนาะ ได้ตั้งแต่ทั้งพืช ทั้งถึงสัตว์แล้วเนาะ สัตว์นี่ก็คือพวกหมูเห็ดเป็ดไก่นะครับเนาะ จะไปเลี้ยงพวกนี้นะครับ แล้วก็พืชก็พืชต่างด้านในเรื่องของต้นไม้อย่างต่างๆ เนี่ยนะครับ การจะเอาไปใจ๊เนี่ยก็คือได้ทั้งแบบทั้งสด แล้วก็ทั้งแบบแห้งนะครับเนาะ อย่างประโยชน์ของมันเลยก็คือหนึ่งเนี่ย เป็นการทดแทนในเรื่องของปุ๋ยนะครับเนาะ เป็นดึงไนโตรเจนอย่างพวกเนี้ยครับ ง่ายสุดเลยนะครับ ถ้าประโยชน์ที่ผมทำในวันนี้ก็คือเลย หนึ่ง ผมเลี้ยงไว้ที่สวน หลายกระบะ หลายถังนะครับเนาะ แจ้งเจ๊ามาก็เอาไปหื้อไก่นะครับ ซอนไปเลยครับ ผสมหยวกกล้วยให้น้อย ผสมหัวอาหารครับ คลุกคลุกคลุก แล้วก็เอาไปหื้อไก่และเป็ดนะครับเนาะ หลักๆ เลยครับ ประหยัดอาหาร เป็ดกิ๋นไข่นี่ออกมาแบบเหมาะนะครับเนาะ จะสังเกตไอ้ไข่แดงของมันนะ มันจะเหมาะครับ แล้วก็วุ้นของมันจะเป็นสีแบบเหมาะๆ มันบ่เหมือนกับ บ่ได้โจมตีเนาะ ไข่ตี้เปิ้นขายตามท้องตลาดนะครับเนาะ นะครับ ไข่ท้องตลาดเปิ้นฮู้เปิ้นกิ๋นแบบหัวอาหารอย่างเดียว แต่เฮาเนี่ยเล่นพวกอินทรีย์ พวกหมู่นี้นะครับ เอาไปจ้วยเสริมนะครับเนาะ มันเห็นผลจ้านะครับ แต่มันมีประโยชน์ต่อไอ้ตัวคนเฮาเนี่ยแหละครับ การเลี้ยงนะครับเนาะ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเฮาจะไปเลี้ยงนะ ไอ้ปอนครับ เฮาไปโยนเลยสระลงเลยได้ก่อ ลงสระเลยก็ได้ แต่
มันจะบ่เหลือครับ
แต่มันบ่เหลือเนาะ ป๋ามันจะ
ป๋าหย่อหมดเลย
กินครับ ก่อนนะครับเนาะ วิธีการเลี้ยงครับ การเพาะ
วิธีการ ประโยชน์ไปเรียบร้อย
ประโยชน์ไปละ เดี๋ยวเฮาเพาะเอาแบบรวดเร็ว
รวดเร็ว
ครับ
วิธีการเพาะ อันดับแรกทำยังไง
นี่ก่อน ที่ดินก่อน เลยครับ
หนึ่ง วัสดุที่ใช้
ครับ
ดิน ดินกี่ส่วน
เย็นเลย
อันนั้นดิน อันนี้ขี้วัว ใจนอกลงมา
เดียวเนี่ย
นี่สมมติว่ามันได้ประมาณ 10 เซนแล้วครับ
แกล้งละอ่อนเลย
เซนแล้วครับ เอาหน้าก็ใส่เลย
หน้ามันเนาะ ขี้งัวรออยู่นะ
โอ้แล้วที่ถืออะไรอ่ะ
ขี้งัว
แล้วมันใส่เลยไม่ได้กะ
จู อาจารย์ปอนจูละออนกำขี้งัว
มันต้องศูนย์กำอย่างละ
แล้วก็ซัวไปได้ด้วยเหรอ
จะยากเค้ก
ดูหน้าน้องก็ได้
จะยากเค้ก
น้ำก็ใส่ครับเนาะแยกลงไปครับ
อาจารย์บอยจ้าๆก็ได้ครับกำขี้งัวไปเหมือน
ใส่เละใส่ชุ่มใส่โชค
ใส่ไปเลยครับ เอาเหลือไว้ตั้งบนแค่หนึ่งส่วนนะครับเนาะของวัตถุดิบนะครับของวัตถุหรือว่า ไอ้กระบะเนี่ยครับเนาะ ดินเนี่ยมันครับดินเนี่ยมัน
ใส่ไปครึ่งหนึ่ง
ใส่น้ำให้ได้ครึ่ง
ก็จะเอาคนครับคือมัน
ต่อไปต่อ
เป็นปื้นเลยครับ
ไปถ่ายในกะละมังเด็ก
ดูไกลๆนี่แหละ
เพราะว่าทำปริมาณให้ดู
ถือว่าใส่
มันเขาพูดอยู่แล้วข้างในเนี่ย
ใส่โชคใส่ท่วม ขยำกลายเป็นโคลน
ครับ
ขยับขยับขยับลงกัน